มุ่งที่จะเอื้อเฟื้อให้กับประชาชนทั่วไป นะหรือนักวิชาการที่สอนอยู่ใน เมืองนะฮะได้มาได้สะดวก แต่ครั้งนี้เนี่ย เป้าหมายของเราจะเป็นทั้ง ขึ้นทางด่วนยิ่งง่ายใหญ่นะฮะมาลงเชียงรากแล้วก็มาถึงเลย เราก็จะจัดการ ประชุมวิชาการระดับชาติเนี่ย ขึ้นครั้งนี้เรียกว่าครั้งที่1นะคะก็หมายความว่ามันจะต้องมี2 3 4 5ต่อมานะคะ แล้วก็ ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราก็ทำเพื่อทางวิชาการ นะ เราไม่ได้หวัง ที่จะ ทำเงินอะไรเลยนะคะเพราะว่าปกติทั่วไปแล้วเขาบอกว่างานลักษณะนี้ผู้ที่จะมาบรรยายเนี่ยกลั่นกรองความคิดนะคะไตร่ตรองค้นคว้าอะไรมามากมายนะเพราะฉะนั้นแค่นี้เราก็ขอบพระคุณแล้วนะคะที่มามีส่วนร่วมกันในการทำให้งานนี้เป็นผลสำเร็จนะคะฉะนั้นเรื่องเงินทองไม่ใช่หลักนะคะที่มาตามที่เรานัดไว้นะคะ แล้วก็ทำให้การเปิดงานนี่ดูคับคั่งนะคะถ่ายรูปออกมาก็สวย นะคะเดี๋ยวท่านจะได้อยู่ในเว็บไซต์ของเราค่ะเพราะว่างานนี้เป็นงานช้างของเรานะคะท่านผู้อำนวยการก็
ต้องขอนมัสการพระคุณเจ้านะคะ แล้วก็กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประชุมวิชาการระดับชาติจีนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครั้งที่1นะคะ ค่ะ งานในวันนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่าง ศูนย์จีนศึกษา ศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารี สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และโครงการปริญญาโทวัฒนธรรมจีนศึกษา ภาควิชาภาษาจีน คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการที่จะจัดดำเนินงานนี้ขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะดิฉันก็ขอ แจ้งกำหนดการคร่าวๆนะคะ แล้วก็พูดคุยกับท่านตั้งแต่เริ่มลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยทุกท่านก็อาจจะได้รับ เขาเรียกว่ากระเป๋านะคะของที่ระลึกของการจัดงานวิชาการในครั้งนี้นะคะข้างในเนี่ยนะคะก็จะมีการบรรจุ สิ่งของที่อยู่ในกระเป๋านะคะก็คือจะมีบทคัดย่อบทความวิชาการที่นำเสนอในงานครั้งนี้ทั้งหมด 12 บทความนะคะแล้วก็มีโบรชัวร์แนะนำ หลักสูตรนะคะแล้วก็แนะนำศูนย์การเรียนรู้ศูนย์จีนศึกษานะคะ ของ ซึ่งเป็นภารกิจหลักของสถาบันเอเชียนะคะให้ทุกท่านได้รู้จักแล้วก็มีช่องทางการติดต่อช่องการ ทางการสื่อสารเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยังมี การ ท่านจะเห็น เอกสารเล็กๆนะคะก็คือแบบฟอร์ม การจอง proceeding นะคะ เนื่องจากว่าการจัดประชุมวิชาการเนี่ยนะคะคือหนังสือรวมบทความเนี่ยจะเป็นหนังสือวิชาการซึ่งทางโครงการทางคณะผู้จัดงานเนี่ยก็อาจจะจัด สั่งทำเนี่ยจัดทำเนี่ยตามจำนวนออเดอร์นะคะผู้สั่งจองคือเราไม่ได้ผลิตปริมาณจำนวนมากฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องขอรบกวนนะคะขอแจ้งให้ท่านที่สนใจหนังสือ Proceeding เนี่ยให้ทำการจองโดยเราขอเก็บค่าดำเนินการนะคะค่าจัดส่งเนี่ยจำนวนเล่มละ100 บาทนะคะยังไงถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าต้องการสั่งจองยังไงก็ติดต่อที่ฝ่ายลงทะเบียนด้านหน้า ของการประชุมนะคะ กำหนดการในวันนี้นะคะในช่วงแรกช่วงเช้าเนี่ยหลังจากพิธีเปิดแล้วเนี่ยเราจะมีการอภิปรายพิเศษในหัวข้อ จีนศึกษาในประเทศไทยอุปสรรคในอดีตทิศทางในอนาคตนะคะซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรคือท่านรองศาสตราจารย์พรชัยตระกูลวรานนท์นะคะรองอธิการบดีฝ่ายศูนย์ฝ่ายบริหารศูนย์ลำปางและศูนย์พัทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และท่านรองศาสตราจารย์ดร.นิยมรัตน์อมฤตนะคะคณบดีวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็ได้รับเกียรติดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดร.นพดลชาติประเสริฐนะคะภาควิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และท่านก็เป็นกรรมการศูนย์จีนศึกษาเราด้วยนะคะ ทุกคิดว่าน่าจะพร้อมแล้วนะคะนั้นดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.มารินีดิลกวานิชประธานศูนย์จีนศึกษาสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวรายงานค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์ลำปางและศูนย์พัทยา ท่านคณบดีวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา ท่านประธานศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารี สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและผู้นำเสนอบทความ รวมทั้งผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการที่มีเกียรติทุกท่าน ในนามของประธานศูนย์จีนศึกษา สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้สละเวลามาร่วมการประชุมวิชาการ ระดับชาติในวันนี้ และขอกราบขอบพระคุณ ท่าน รองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์ลำปางและศูนย์พัทยา รวมทั้งท่านคณบดีวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ที่ได้กรุณามาอภิปรายในหัวข้อพิเศษเป็นการนำ เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นของ การพูดถึงจีนศึกษาในประเทศไทยนะคะ ทั้งสายสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะคะซึ่งดิฉันคิดว่าต้องมีวิทยากรที่มี ประสบการณ์มีการทำวิจัยมามากมายถึงจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดตรงนี้ได้นะคะซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็ได้กรุณาให้เกียรติมา ช่วยนำอภิปรายในวันนี้นะคะซึ่งท่าน ผู้มีเกียรติสามารถที่จะสอบถามท่านได้ถ้าเผื่อมี ประเด็นปัญหาอะไรนะคะดิฉันถือว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่ ท่านสองท่านนี้ได้มารวมตัวอยู่ที่นี่นะคะปกติก็ไม่ค่อยเจอนะคะอันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะไม่ค่อยเจอกันกับพี่ด้วยนะ <laughs> ก็นับว่าเป็น นิมิตหมายอันดีมากที่ท่านทั้งสองนะคะได้กรุณานะคะ รวมทั้งดิฉันก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษานะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตินะคะประเสริฐสุขนะคะอาจารย์ช่วยยืนนิดนึงนะคะ ท่านเป็นผู้ที่ มีไฟแรงสูงมากในการจัด กิจกรรมทางวิชาการท่านเองจะจัด สัมมนาวิชาการนะคะการประชุมนานาชาติอะไรบ่อยมากนะคะที่นี่ด้วยนะคะ ท่านส่วนมากจะสนับสนุนให้จัดที่นี่แล้วก็มีคนมาฟังมากมายนะคะท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านญี่ปุ่นศึกษา นะแล้วก็3ปีที่ผ่านมาที่ท่านเป็นผู้อำนวยการเนี่ยได้ทำให้ผลงานทางด้านญี่ปุ่นศึกษาก็ดี เกาหลีศึกษาก็ดีจีนศึกษาก็ดีท่านทำจีนด้วยนะคะบางครั้งท่านก็ได้รับงบประมาณจาก กระทรวงต่างประเทศนะคะให้ทำด้านจีนศึกษานี่เร็วๆนี้ก็จะจัดด้านเศรษฐกิจใช่ไหมคะ คือท่านก็แอคทีฟมากเรื่องวิชาการนะคะงั้นก็รู้สึกว่า ท่านมีความขยันมากเราเป็นระดับที่หน่วยงานย่อยอยู่ในสถาบันเราก็ต้องขยันตามนะคะเดี๋ยวจะทำให้คะแนนตกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนนะคะเรื่องของจีนซึ่งเป็นที่ นิยมกันในปัจจุบันว่าใครจัดเรื่องจีนก็จะต้อง มีคนมาฟังมากมายนะคะ ดังนั้นวันนี้ท่านผู้อำนวยการก็ให้เกียรติมาเปิดงานดิฉันอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการเปิดงานเพราะว่าถือว่าเป็นงานครั้งที่1ของเรานะคะเราจะจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่าครั้งที่1นั้นเรามีท่านผู้อำนวยการท่านนี้นะคะ เป็น มาเปิดงานเองนะคะแล้วก็มีท่าน รองอธิการบดีที่เชี่ยวชาญทางด้านจีนศึกษาซึ่งเป็นที่ปรึกษาของศูนย์จีนศึกษาด้วยนะคะท่านหลายตำแหน่งหมวกเยอะมากเลยท่านบางทีใส่หมวกผิดหมวกถูกก็ไม่รู้เนี่ย นะคะ แล้วก็ยังได้เกียรติจากท่านคณบดีวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ซึ่งอยู่ที่ วิทยาเขตท่าพระจันทร์นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะคะทั้งที่เราก็เล่นเรื่องจีนด้วยกันเนี่ยนะคะท่านก็เพิ่งจัดนานาชาติไป เป็นการประชุมนานาชาติไปนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็น ฤกษ์งามยามดีมากนะในการเริ่มต้น การจัดงานวิชาการระดับชาติ นะคะแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะด้านจีนศึกษา นะซึ่งต่อไปก็คงจะจัดเป็นประจำปี นะคะซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับท่าน นักวิชาการที่ว่าข่าวดีเพราะอะไร เพราะว่า งานทั่วๆไปที่เราจัดเนี่ยเรามักจะให้องค์ความรู้นะคะแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเป็นการ ให้โอกาสนักวิชาการที่ยังเป็น ระดับ เรียกว่านักศึกษาระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะคะที่จำเป็นต้องนำเสนอบทความถ้าไม่นำเสนอในที่ประชุมชนอย่างนี้ท่านก็จะเรียนไม่จบนะคะเดี๋ยวนี้กฎระเบียบมีขึ้นอย่างนี้เลยค่ะนะฮะเราก็มองเห็นถึงข้อจำกัดของ เวทีในประเทศไทยมากนะคะถ้าไม่จัดอย่างนี้น้องๆที่เรียนทางด้านจีนเนี่ยก็จะ เครียดมากเลยนะคะรวมทั้งครูบาอาจารย์เดี๋ยวนี้ก็การบ้านเยอะนะคะ เดี๋ยวดีใจที่เกษียณมาแล้ว คืออาจารย์ปัจจุบันเนี่ยนะ ต้องทำงานหนักเหลือเกินนะคะ คือต้องมีงานวิชาการมีงานวิจัยมีบทความมีอะไรต่างๆแล้วการนำเสนอนี่มีความหมายในการขอตำแหน่งวิชาการด้วยนะคะแล้วก็ในการขึ้นเงินเดือนด้วยค่ะ นะเดี๋ยวนี้เขาผูกมัดกันไว้หมดละนะคะว่ามีผลงานและผลงานก็ต้องระดับที่มา นำเสนอในที่ชุมนุมใหญ่นะคะไม่ใช่เสนอเด็กๆนักศึกษากันเองอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะคะนั้น การจัดงานระดับชาติเช่นนี้จึงมีความหมายสำหรับประชาคมที่ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนและก็ศึกษาอยู่ในด้านจีนศึกษาทั่วประเทศค่ะนะดิฉันคิดว่าอันนี้จะเป็น ก้าวแรกและก้าวสำคัญมากๆนะถ้ามหาวิทยาลัยอื่นจะช่วยจัดด้วยก็ดีนะคะเพราะว่าเราก็คงจะจัดปีละครั้ง อันนี้ถ้าเผื่อท่านอื่นถ้ามหาลัยอื่นจัดด้วยมันก็เท่ากับว่ามีเวทีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้อาจารย์ ได้สลับสับเปลี่ยนมานะคะบางท่านยังไม่พร้อมตอนนี้ก็อาจจะพร้อมตอนกลางปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็นำเสนอไว้ว่าน่าที่จะมี มีอะไรกระบวนการร่วมกันไปนะคะเป็นเรื่องที่ น่ายินดีนะว่าเปิดมิติใหม่นะคะแทนที่จะจัดเป็นการบรรยายอะไร เป็นหัวข้อเล็กๆน้อยๆนะคะ งั้นก็ เวลานี้ก็ล่วงเลยมานานนะดิฉันก็ขอ ถือโอกาสว่า เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษานะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตติประเสริฐสุขนะคะ ขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบเรียนท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารศูนย์ลำปางและศูนย์พัทยา รองศาสตราจารย์พรชัยตระกูลวรานนท์ ท่านคณบดีวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์นิยมรัตน์อมฤต ท่านประธานศูนย์จีนศึกษา รองศาสตราจารย์ดรมาลินีดิลกวณิช ท่านประธานศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารี รองศาสตราจารย์ดรปกรณ์ลิมปานุสรณ์ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านผู้เข้าเสนอบทความและผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการที่มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษากระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมวิชาการ จีนศึกษาครั้งที่1นะครับแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งจัดโดยศูนย์จีนศึกษาแล้วก็ศูนย์เรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารี ซึ่งก็เป็นการจัดร่วมกับโครงการปริญญาโท วัฒนธรรมจีนศึกษาของภาควิชาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ สำหรับศูนย์จีนศึกษาและศูนย์การเรียนรู้ จีนศึกษาบรมราชกุมารีนั้นก็อยู่ที่สถาบันของเราทั้งสองศูนย์นะครับแล้วก็ เหมือนเป็นศูนย์ฝาแฝดกันนะฮะก็ทำงานร่วมกัน ในหลายๆด้านนะครับเมื่อเร็วๆนี้เราก็เพิ่งจัดการประชุมวิชาการนานาชาติเรื่องแต้จิ๋วศึกษานะครับซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งเลย อย่างที่ท่านได้ทราบดีชาวไทยก็มีเชื้อสายจีนจำนวนมากนะครับเชื้อสายแต้จิ๋วแล้วเราก็มีการจัดครั้งแรกในเรื่องของแต้จิ๋วศึกษานะฮะซึ่งก็ เป็นได้รับความรู้นะครับแล้วก็ได้รับ การสร้างเครือข่ายมากมายนะฮะที่จัดไปแล้วเมื่อเดือนมิถุนายน สำหรับภารกิจหลักของสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเราก็ มุ่งเน้น ให้ความสำคัญกับการวิจัยการศึกษานะครับ แล้วก็การถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประเทศในเอเชียตะวันออกหลักๆก็มีจีน ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับ รวมถึงประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับปัจจุบันเราก็ได้ขยายไป ทำการศึกษา วิจัยนะครับแล้วก็จัดสัมมนาเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย เพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจีนเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกันเป็นอย่างยิ่งนะครับก็แยกกันได้ยาก สำหรับภารกิจในการศึกษาวิจัยแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ด้วยการสัมมนา นะครับประชุมวิชาการเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับและผมก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ศูนย์จีนศึกษา ศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารีได้จัดการประชุมวิชาการจีนศึกษานี้เป็นครั้งแรกครับ ที่ผ่านมาเรามีการจัดอยู่เหมือนกันแต่เป็นหัวข้อเฉพาะนะครับอย่างเช่นเหตุเกิดในราชวงศ์ซ่งเหตุเกิดในราชวงศ์ชิงนะฮะซึ่งท่านทั้งหลายก็คงได้มาร่วมงาน กันบ้างแล้วนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเปิดกว้างหัวข้อต่างๆที่เกี่ยวกับจีน ซึ่งที่จริงแล้วการประชุมวิชาการจีนศึกษาเนี่ย ผมอยากให้จัดมานานแล้วรู้สึก ตั้งแต่ก่อนมาเป็นผู้อำนวยการนะครับรู้สึกคิดว่าน่าจะมีเวทีแบบนี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับให้กับนักวิชาการด้านจีนศึกษาแล้วก็จะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ด้านจีนศึกษาไป ต่อไปนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับตั้งแต่เรามีการสถาปนาความสัมพันธ์ไทยจีน ปีนี้ครบรอบ 40 ปีพอดี ซึ่งความสนใจเกี่ยวกับจีนนะครับตลอดจนความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นพัฒนาการของ จีนศึกษาในบ้านเราเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็บรรลุผลเป็นงานสัมมนาในวันนี้นะครับ เราไม่เคยจัดมาก่อนเลยในประเทศไทย ธรรมศาสตร์นะครับเป็นแห่งแรกที่จัดขึ้น แต่ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจาก คณาจารย์จากมหาลัยอื่นๆด้วย ได้รับความสนใจได้รับความร่วมมือจากท่านทั้งหลายที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับผมหวังว่า เราจะได้เป็นเครือข่าย ต่อไปในการพัฒนาจีนศึกษา ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็มีนักศึกษา โครงการปริญญาโทวัฒนธรรมจีนศึกษา คณะศิลปศาสตร์มาร่วม present ด้วยนะครับบุคลากรเหล่านี้ก็จะเป็น อนาคตของการ ศึกษาวิจัยด้านจีนศึกษาต่อไปนะครับ ก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการประชุมในครั้งนี้ จะ เป็นเวที ที่ยังมีความต่อเนื่องต่อไป ในปีถัดๆไปนะครับเพื่อจะได้ เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนทัศนะนะครับในหมู่ผู้เข้าร่วมสัมมนาซึ่ง มาจากหลายวงการไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการเองนะครับหรือว่า ผู้ที่มีความสนใจโดยทั่วไป นักศึกษานะครับนักเรียน และประชาชนชาวไทยเนี่ยผมว่ามีความสนใจ ด้านจีนศึกษามากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวทีตรงนี้ครับมีความสำคัญเป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้ครับในนามของศูนย์จีนศึกษาศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาบรมราชกุมารี สถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาและภาควิชาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์ ขอขอบพระคุณท่านวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิด้านจีนศึกษาทุกท่านที่กรุณาสละเวลามาให้ความรู้นะครับท่านผู้นำเสนอบทความที่ให้เกียรติมานำเสนอบทความในเวทีนี้ และขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่ เดินทางมายังสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาเพื่อมาร่วมงานนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขอเปิดการประชุมวิชาการในครั้งนี้ณบัดนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรมารินีดิลกวณิชและก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติประเสริฐสุขนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงอภิปราย ในหัวข้อในเรื่องจีนศึกษาในประเทศไทยอุปสรรคในอดีตทิศทางในอนาคตนี่ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านวิทยากรแล้วก็ กรรมการศูนย์จีนศึกษากรรมการศูนย์การเรียนรู้จีนศึกษาขึ้นร่วมถ่ายภาพบนเวทีเป็นที่ระลึกนะคะ เทคนิคคะอย่าเพิ่งเอาจอโปรเจคเตอร์ลงค่ะเอาขึ้นก่อนนะคะขอถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ รอสถานที่สักครู่ สวมหมวกหลายใบเช่นกันนะคะในฐานะหัวหน้าภาคขออนุญาตขึ้นเวทีนะคะ เดี๋ยวรอฝ่ายสถานที่จัดเตรียมสถานที่สักครู่นะคะ ระหว่างนี้ดิฉันก็จะ ประชาสัมพันธ์นะคะ อย่างที่ท่าน ผู้อำนวยการได้แจ้งเมื่อสักครู่นะคะสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาเนี่ยนอกจากศูนย์จีนที่จัดการประชุมวิชาการหรือว่าจัดกิจกรรมวิชาการทางด้าน หัวข้อจีนวัฒนธรรมจีนต่างๆแล้วเนี่ยนะคะในหน่วยงานเนี่ยของสถาบันก็จะจัดงานเสวนาหรืองานสัมมนาอยู่บ่อยครั้งนะคะหลังจากวันนี้นะคะ วันที่อังคารที่ 29 กันยายนนะคะ ก็จะมีโครงการสัมมนานะคะที่จัดร่วมกับกระทรวงต่างประเทศนะคะแล้วก็ ในหัวข้อตรวจสอบสถานะที่แท้จริงของเศรษฐกิจจีน โอกาสและความท้าทายสำหรับประเทศไทย ทุกท่านก็คงจะได้รับเอกสารประชาสัมพันธ์นะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ แล้วก็ในวันเสาร์ที่ 3 ตุลาคมนะคะ ก็จะมีการโครงการเสวนาสาธารณะนะคะ ซึ่งสนทนากับธงชัยวินิจกูลในวาระ 20 ปีสยามแมปเพชรนะคะ ก็จะจัด ที่ห้องประชุมริมน้ำชั้น 1 คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ก็สนใจก็ติดตามลงทะเบียนแล้วก็เข้าร่วมได้นะคะ